ใช้ดีที่ ไม่ได้เลย มันเป็นหญ้าเลยไม่รู้
อ๋ออันนี้มันผักไอ้นั้น
ถึงคนไม่ซื้อเสีย มันเป็นหญ้า
ใจเย็น มาจากหน่อย หัวอยู่เคเค อันนี้ลูกเลี้ยง อืม เหลืองเหลือง ตัด ขึ้นมา ก็ไป ผู้ยินปูน เป็นไหม ไม่นมา เอาซ้ำหน่อยหน่อย
ต้นโอ้ยฮือฮอก
มันเป็นตัวไล่ไล่มันเลย ของข้ารักบวบ ไหนกูเทลมมา
ด้วยตายอยู่ดิ
เดี๋ยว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 เอา
เอาถุงไปตา
เอานี่มา นี่ไม่ตัดที่เลย ตามน้อยเลยไม่ตัดที่
เออ ตู เมกา ตะกลางว้าตัว มีให้ ลืมหมด
ไม่บอกว่าแม่ไปกินนั้นเขาอยู่โรงพยาบาลนะ ไม่รู้ออกจากห้องไอซียูหรือไม่
โอ้
ก็พอพอว่างก็ไปเยี่ยมอ่ะคนลงน้องเงินว่า ดีวันไอ้ไฟไปตาเขาจะเข้ามาหาย
เออ
หรือว่าไปอยู่เออค่ะออกซิเจนในสมองก็ดีอยู่เดือนจะไม่
ใส่ทำปุ๋ยทำปุ๋ยแล้ว นี่ไม่รู้ไปขายเองในตรงไหนกลางกันเลย พวกหมูนาโน่ ไปยานกันที่ทิพได้เลย ถ้ารู้ว่านั้นนะห้าสิบ
ที่พอมานี่ถึงมัด มันทำหนูมันถึง
ถึงที่ปลูกของเนี่ยปลูกในพื้นที่นี้ผมจะปลูกผสมผสาน แต่ว่าหลักๆคือมะระ แล้วก็บวบหู ถึงผักนั้นลงลงบางส่วน ปลูกอยู่ตลอดปีคือปอเม็ดดุนนี้ กับ ถอนปลูกไหม ถึงปลูก บางที่เห็นกับปลูกคือ ปลูกพืช สองระดับเขาเรียกว่าปลูกพืชสองระดับ คือปลูกมะระ แต่ข้างมะระจะปลูกผัก กาดผักบุ้งควบกันไป จนกว่าจะ ไอ้ผักข้างล่างนั้นจะได้ถอนก่อน ได้กินก่อนแล้ว ข้างบนถึงจะได้กิน เพราะว่าจะทำอยู่ ปานนั้นไหนตลอดนี่ก็ลงลืมลงไหมนั่นปักลงแล้วล่ะ ลงในป่าของมะระที่ไม่คลุ่มมันนะถ้าที่คลุ่มนี่ปลูกไม่ได้ที่ไม่คลุ่มมันคือคือลงพักไหม อยู่ตลอด ปลูกแล้ว เนี่ยคนขายคือไปขายเองนะครับไปขายเอง ขายที่ตลาดนัด เพราะผักตรงนี้จะปลอดสารพิษตลอด เพราะผมจะไม่ใช้สะเรื่องสารพิษ ใช้พวกสมุนไพรพวก ไอ้ น้ำมักชีวภาพพวกนี้ จะใช้ อยู่ตลอด ถึงรับประกันได้เลยว่าผักนี้จะปลอด สารพิษ แน่นอนเลยเพราะว่าตรงนี้ คน ที่กินนั้นเขาจะรู้มาซื้อที่นี่คือรับรองปลอดสารพิษแน่นอนครับ